เพื่อนๆค่ะวันนี้สุภาพร จะ ต้ม มาม่าค่ะ ต้มมาม่า มาม่ามาม่ามาม่าครับนะคะ เป็นมาม่ารสต้มยำค่ะเพื่อนๆใส่น้ำร้อนไปแล้ว นี่ค่ะกำลังต้มผัก กับ อะไรนะกำลังต้มผักกับไข่กับหมูยอ ผักก็มีขนงค่ะเพื่อนๆค่ะ จะไปใส่ต้มมาม่าอาจจะไปใส่มาม่าค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ต้มไข่ให้มันเป็นรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้มันสุกๆก่อนค่ะ น่าทานมากเลย แล้วเราจะไปทำใส่ต้มมาม่ากันนะคะ สุภาพรชอบไข่สุกๆ แล้วก็ ผักสุกๆค่ะ พอต้มไข่สุก ต้มหมูยอกับผักสุกเราก็จะเอาออกแบบนี้นะคะ เราต้มมาม่าคับไว้แล้วค่ะ ต้มน้ำร้อน ต้มใส่มาม่าคับอะค่ะไว้ เราจะไปเทมาม่าคับใส่ถ้วยมาม่านี่เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย อันนี้ไม่มีเครื่องปรุงอะไรนะคะ แค่ต้มไข่ให้สุก ใส่ผักให้สุก เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ไข่หนึ่งฟองขนง ถ้ามีกระหล่ำก็ใส่กระหล่ำนะคะ แล้วก็หมูยอค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะมาม่าครับ รสต้มยำกุ้งค่ะ เพื่อนๆค่ะ เราก็ สุกแล้วค่ะ เราก็จะมาเทใส่กับนี่เลยแบบนี้ค่ะ ง่ายๆสไตล์สุภาพรค่ะ อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับคนชอบทานเส้นๆอย่างสุภาพรค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะน่าทานไหมคะ มาม่าครับต้มยำกุ้ง ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะมาม่าครับของเราที่ต้มสุกแล้ว เราไม่ได้ต้มเส้นนะคะ เราลวกเส้นใส่กล่องของมาม่ามาเลยค่ะ แต่เราไปลวกผักค่ะ ต้มผักขนง หมูยอ และก็ไข่ค่ะ รสชาติกลมกล่อมต้มยำค่ะ น้ำขลุกขลิกน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เมนูง่ายๆอยู่คนเดียว ไม่ทราบจะทานอะไร ทานมาม่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ